สวัสดีจ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung เนาะจ้าก็สิมาแจ่วเห็ดเฟียงใส่พริกหยวกสู่กินเนาะจ้าขั้นตอนแรกนี่เฮาก็สิเอาพริกหยวกเนี่ยมาจี้ไฟซะก่อน จี้ให้มัน สุกให้มันหอมๆ นะจ้า จี้เห็ดพร้อม อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเฟียงจ้าเฮาสิเอาดอกบานมันเนี่ยจี้ มันจังสิได้หอมนะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอากระเทียมหัวหอมมาจี้นำคือกัน เฮาจี้เตาถ่านแบบนี้แล้วเนาะมันจังสิหอมแล้วมันก็แซ่บนัวอย่างขนาดเลย พอจี้พริกหยวกแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สิมาลอก เอาเปลือกของบักพริกเนี่ยออกเพราะว่ามันสิแข็ง มันสิหยาบ เฮาก็มาลอกออก ก็อย่าให้มันไหม้หลายโพดเนาะจ้ะเนาะมัน สิไหม้โพดมันสิบ่แซ่บมันก็สิเหม็นฉิว เอาแค่พอให้มันสุก ยามเฮาสิเอาเห็ดเฟียงมาแจ่วนี่ก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า แต่ว่าอันนี้ก็คือเฮามักเอาเห็ดบาน เพราะว่าเห็ดบานเนี่ยมันเนื้อของเห็ดมันก็สิหลายกว่าเห็ดตูมเนาะ แต่เห็ดตูมมันก็จะเป็นกึบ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  อันนี้มันก็สิแบบ มีเส้นใยมี เหนียวๆขึ้นมาในจักหน่อย บักพริกหยวกของเฮาก็ สุกได้ที่แล้วจ้ะ นี่ส่ำนี้ก็ พอละ เดี๋ยวเฮาก็สิเอามาพักไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาลอกเอาเปลือกมันเนี่ยออก ทีนี้เฮาสิจี่เห็ด ยาวจี่เห็ดเลย ถ้าผู้ใดมักเผ็ดนี่ก็เติมพริกแดงลงไปได้กันนะจ๊ะเอาพริกแดงมาจี้เพิ่มก็ได้ เพราะว่าพริกหยวกนะมันก็สิบ่เผ็ดปานใด ถ้าผู้ใดอยากเติมความเผ็ดเฮาก็สิเอาพริกแดงหรือว่าพริกดิบก็ได้นะจ๊ะมันก็สิมีความเผ็ดเข้าไปอีก คอยพลิกเบิ่งมันสิไหม้ พลิกก็คือกลับด้าน ตอนนี้เห็ดเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะ นี่ น้ำเริ่มออกแล้วก็ เริ่มแห้งแล้ว อีกจักน้อยก็ใช้การได้แล้ว เห็ดเฟียงจีจ้ะจังซี่ก็ หอมหอมจ้ะล่ะนี่ ส่ำนี้ก็สุกแล้วเด้นี่ จ้านี่ ก็สุกแล้ว ตอนนี้เห็ดเฮาก็สุกแล้วนะจ้านี่เฮาก็สิเอาออกไปตำ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาหัวหอมกระเทียมแล้วก็พริกแดงมาจีนำนะจ้า อันนี้ก็สิเป็นพริกแดงกระเทียมแล้วก็หัวหอมนะจ้าเฮาบ่ได้จีเฮาก็สิมาคั่วเอา นี่ส่ำนี้ก็ได้ที่แล้วเรียบร้อยบัดทีนี้เฮาก็สิมาตำใส่กันกับพริกหยวกนะจ้า นี่ก็พอแล้ว บัดทีนี้เนาะจ้าเฮาก็สิตำเครื่องให้เข้ากัน ตามด้วยเห็ดเฟียงที่เฮาจีไว้เนี่ยเอาลงไปเลย นี่จ้า เอาลงไป ตำให้แหลกเลยนะจ้า เฮาเติมพริกแดงลงไปนี่เพราะว่ายังจะให้มีรสชาติเผ็ดขึ้นเพราะว่าพริกหยวกมันบ่เผ็ดนะจ้า ก็แล้วแต่ผู้มักดอก บ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ พอเห็ดเฮาแหลกแล้วนะจ๊ะเฮาก็สิเอาพริกหยวกที่เฮาจี้เนี่ยใส่ลงไปแต่ว่าเฮาจะต้องลอกเอา เปลือกตรงนี้มันออกก่อน เพราะว่าอันนี้มันสิหยาบนะจ๊ะ นี่เฮาก็ลอกออก นี่จ้ะถ้าเฮาจี้จังซี่มันก็สิลอกออกง่าย นี่จ้ะก็สิลอกออกจังซี่เลย อันดำๆนี่เฮาก็เอาออก ทีนี้เราก็ตำใส่กันเลยนะจ๊ะ ตำให้แหลกเข้ากันเลย นี่ส่ำนี้ก็ถือว่าได้ที่แล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็สิปรุงรสชาติ เครื่องปรุงกะ น้ำปลา ผงนัวแหน่จักหน่อยจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่อย่าใส่หลายนะจ้า ใส่แค่ครึ่งช้อนก็พอ พอให้มันมีกลิ่นมีรสชาติ นี่จ้า บัดทีนี้เราก็ตำให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุง ส่ำนี้จ้า ก็ชิมรสชาติได้เลย เดี๋ยวเรามาชิมเบิ่ง แซ่บแล้วจ้า เดี๋ยวโรยหน้าด้วยหอมนะจ้า นี่จ้า ใส่ลงไป ส่ำนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วจ้า นี่จ้า แจ่วเห็ดเฟียงใส่พริกหยวกสูตร SawEsanBanthung กะเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะจ้า